ก็ได้
โอ้ แกงปลาค่อใหญ่ใส่
ของแซ่บ
จัก บอกไปเบิ่งดูว่าซั่นเขา
แม่เก็บกระปู
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามากินแกงปลาครับผม
ไปเขาจะเก็บเป็นปู
ทั้งปลาค่อทั้งอีปู
ขอถือ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แล้วบอกขอถือเนี่ย
เอ้า ลูกบ่ถ่ายวะ
เออ ไม่ได้
จับอีปูนำแม่ไป
บ่อยาก
จับใส่แม่กันไป สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสกลับมาบ้านนอกครับผม
นี่เลยจ้ะอีปูกับปลาค่อใหญ่ นี่บ่าวโจ้ Channel นะคะ มาทำปลาใหญ่ขอนะคะ
ปลาใหญ่คอ ปลาค่อใหญ่ค่ะ บ่เป็นปลาใหญ่คอค่ะ
ใช่ค่ะ หนูพูดผิดค่ะ นี่เลยค่ะ บ่าวโจ้ Channel มาออกคลิปอีกแล้วค่ะ
โอ้ แกงปลาค่อใหญ่ใส่ผักกะแยงครับผม มาชำแหละกันเลย ตัวใหญ่อีหลี ใหญ่คัก โลหนึ่งได้
แสงไฟที่คุณพ่อถือนะคะ
ก็มีดเลยนะ มีดที่เลย พวกปลา นี่บ่อยู่
นี่ค่ะ
เอาไว้นะ เดี๋ยวกัน
เสร็จแล้วไปได้
นี่เด้อจ้า
เออ
พ่อลาแล้วคั่วปลา
ไปเบิ่งต้นไม้ ชำแหละแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ไป ลงหม้อกันเลย เห็นใส่บ่ใส่ บ่ เอาอย่าฟ้าวใส่เด้อ ลืม ขมอำลำ เอากดสต็อป เออ ตักไปดูออก เนี่ยซะเนาะ โอ้ ม้วน ใส่เลยใส่ นี่
ของแซ่บ
ปกติต้องให้ผู้ใหญ่ในบ้านเด้ ต้องให้พ่อลุง
บ่มีให้ไผ อยู่ที่นี่กินเบิด
บ่ บ่ มารยาท ไป ตั้งสำหรับกินข้าว
แกงปลาบู่นะคะ
โอ้ ปลาบู่อยู่ไส
แกงปลาบู่
ปลาช่อนนั่นเหรอ
ลูกเราหานั่งกินอะไรอยู่หั่น ฟ้องไปก่อนทำไม
สั่งมา ว่าสิไปซื้อยามาขึ้น
บอกว่ากินแล้วผิดเนาะ บ่ฟัง
แม่ลูกตักใส่น้ำจานแม่
บ่
เอาสีสดบ่
อันจอให้กินเนี่ย
จอยัง
จอปลา
เต็มเต็ม รู้ครับ มา มา
ไปไหน
จอเออมันก็เสียดาย
เดี๋ยวกินน้ำคืนกินหน่อยเดี๋ยวนอน 2 ทุ่มกับ 3 ทุ่มนอนลูกกิน นอนหลับ ก็หัดเปิดอะไรแม่งก็หลับ กินข้าวแล้วก็โก้ยเข้าไปนอน
เมื่อคืนนี่คนหลายอยู่บ่ได้
ก็หลายอยู่ แต่ว่าพอไปเบิ่งคอนเสิร์ตแล้ว
โอ้ย หนาวแท้มื้อนี้นะ
บ่มีเกิดการฆ่ากันที่หมอคอนเสิร์ตเมืองอุดรก็มีคอนเสิร์ต
มีอยู่แล้ว แต่เขาขึ้นดึกแม่นบ่
เอ้า ทำไมมันก็หัวนะ ไม่ต้องบอก
ไม่พูด
บ่ ตัก บ่ให้เบิด มันหมด
บอกนะ
ส่วนไหนเนาะ
เผ็ด
เธอต้องไปนั่งข้างพัดลมนั่นแหละ เธอถึงจะเห็น
เดี๋ยวมันก็หมุนมันก็หมุนกล้อง
ไม่ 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 ไม่
เอาพอละ กินอะไรเลย
ถ้าอยากเห็น
น้องเคยว่าใส่ปลาต้องให้ผู้ใหญ่ของบ้าน
มีตัวสอง
กินเลยนะ
เลยว่าบ่มีดอกกินโลด
โอ้ หนาว กินใส่ปลาหนาวนะ
คือบ่เอิ้นปู่ล่ะ
เอาเขามาตุ่มไว้
ไปกินข้าวบ้านเพิ่น เพิ่นสิเอิ้นบ่บัดนี้ เพิ่นก็สิบ่เอิ้นคือกันแหล้ว
ครบคนแล้วเนี่ย มันสินั่งได้สิ
ไปกินบ้านปู่ ปู่ก็สิบ่เอิ้นแล้ว บัดปู่ก็สินั่งเบิ่งแหล้ว ปู่ก็สิเสยแล้วบัด ลูกก็สินั่งเหลียวเบิ่งหน้าปู่แล้ว
เมื่อได้กินข้าวกับพ่อกับแม่ละบัดนี้
ผมบอกกูแล้วบอกให้ลูกเลย
หมู่ก็เว้าอยู่ หมู่จะบ่เอิ้นกินข้าว
จุดหนัก
กุ๊กกุ๊ก
นี่กินน้ำอ่าง
เปิดบ่รับฟังอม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 
บ่รู้ก็อยากแกงแน่มึง
รับแล้วได้ยินนอนรออยู่
ได้ขี่ข้างหลังผู้เดียวได้ย่างสั่นมาสั่น
โยกไปใช่ปะ
โยกไป
บอกว่าที่ว่า
เอาได้นั่นได้อยู่บ่ของคน
ที่ข้างหลัง
มักวินน่ะ
ที่หลังบ่บ่ห่มไปนำ
เป็นซั่นน่ะ
บอกว่าเอาผ้าห่มไปนำแล้วว่าจะมันหลายอันเขาเสียไปเฮ็ด
บ่บ่ห่มใส่หน้ารถไปมั้ย
แต่อยู่แล้วซุมนั่งในก็ห่ม
ในก็หนาว
ไป
พามากินข้าวรอบดึกอีก
มันไปกับครูเด่น บักยากับบักโยนี่ครูให้เขาไปนั่งไหนบ่ว่ากันไปนั่งจักคนเลยนั่งข้างนอก ไปซะอีกอะยามาเอื้อนเอากันไปนี่ได้นั่งแต่ข้างนอก ข้างในนั่ง
แต่ละคันบ่คือกัน
ตั้งแต่พ่อมา
มานั่งนำกันครูพี่นะ อย่าไปนั่งข้างนอกไหลจะอายคนก็ครูว่า
แฮงแบบว่า
ว่าอาย
เวลาขี่รถนำคน
เราไปขี่รถอันนั้น รถตู้วิไลไปขึ้นรอบได้กับวินรอบนั้น
รถตู้มันแฮงบ่
ถ้าอยากเบิ่งอีกอะ กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง ซื้อสาวเผือก Channel เลยจ้า
ลูกไผบ่
ลูกบ่าวโจ้ Channel เลย
เออ ว่าไปจ้ะ
ครูว่าจังได๋ เปิด ครูว่าจังได๋ เอาครูบ่บอกสู่ฟังน่ะ
โอ้ย
กินดีๆ ลูก
นะ
ฮ้อนก็อุ่นเด้อ แดด
เจ้าหนาวปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
นี่นี่ทุกคน
มาหันกินเบียร์ไปกระป๋องนึง ฮ้อนหนาว เอ้า บ้านหนาว หนาวฮอด ว่ามันฮอดตับฮอดไตอยู่ มันหนาว
ก็หนาวคือเก่าบ่ได้
ที่ได้หนาวอยู่
โบราณเก่าว่าล่ะ ครูผู้นี้น่ะ ถ้าบักโยพุ่นน่ะ
ลูกอินนะ
เลือกเสื้อผ้าที่จะใส่
แม่นบ่ไปกินได้
สาวอย่างเอมิลี่บางทีก็มีออปชั่นมากมายให้เลือกสรร
เอาหวยในปากมัน
มีชุดหลายสี
รวงข้าวคนเดียว โอ้ย อยู่ห้าตัวออกไหล
ให้เราเฮ็ดตอนใดปวก
มาพี่น้อง กินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกครับบัดนี้ คนเครื่อง
เฮ้ย
มันเป็นตะขาบเลย
บ่ขาดแล้ว เออ ด้วย
คือส่งปวดๆ จัดมา เอ้ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ตาย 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 โอ้ย เอา หนึ่ง นับก่อนแม่ นับก่อนตัว อ๋อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ไปแล้วพี่ เด้งเอาตัวเจ้าของน่ะ หนึ่ง สอง สาม เอาบ่แล้วหรอก หนี หนีไป หนีไป หล่อแตะมูมวยนี่
แก้ดิน ผมแม่นบ่ใช่ คนแก้บ่แพ้ ผมแม่นบ่ตาย
โอ้ แค่เสือไหม มันหน่อยคนละ มันต้องมีต่อมาอีกอะ
นี่ขึ้นมาทางบ้านเรือบ้านนี่มันคือตางถนนด้วยกัน นี่เป็นตางบ้านเรือบ้านช้างบ้านสีเลือดบ้านตางถนน
มันต้องต่อไปอีกจักหน่อยนะ
ตางเรือตั้งแต่ปิกอัพ
ต่อเถิดเลย
ทางเดียวนะ ต่อเถิดหน่อยๆ ถนนสองเลน
มันต้องต่อยืดมาอีกจักหน่อย มันหน่อย
ยามบ่อีหลีก็เขาบ่เหยียบ คันมันสวนกันมันอีหลีเขาก็ค่อยเหยียบ
แล้ว แล้ว
มันไหลตุ้ยลุยได้เลย
ยายเขียวมึงย่างนำก้นเฮ็ดหยัง โอ้ ตำอาก้อนแล้วก็ขึ้นมา
เฮ็ดใส่แท้
โอ้ย เสียบขา
เดี๋ยวแม่ป้าใส่เทิงๆ เนี่ยพุ่นน่ะ
เอาผักขึ้นเด้อ
มื้อแลงนี่นอนบ่ได้เด้อ สิบอกไว้ก่อน ซิดดีๆ กลนไปตกปากแล้วนะ ท่านเพิ่นว่า
เพิ่นแล้วก็ได้รับก่อน ไป
เออ เอาให้หน่อยมันละเอียด ให้เห็นเออ
หัวลูกกระตำเนาะ เอาเบิ่งเนาะ เครื่องไปใส่ตาเด้
มา นี่บันไดแล้วเขียนมันจะดันเลย
ไม่ดันเด้อ
เด้อ
เรียกมัดหนึ่ง
ใส่เลยนะ
แบกมาแล้ว
เออ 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 หาปังไทยเลย
เรียบร้อยพี่น้อง